เอาครับวันนี้จะมาแนะนำท่าหยินหยางนะครับ เป็นยังไงไปดูกัน โอเคครับก็เห็นกันไปแล้วนะครับ จังหวะท่าหยินหยางนะครับ ก็คือมันเป็นจังหวะที่เราสวนนะครับ แต่ว่า อักษรหยินหยางอาจจะเป็นขาวกับดำใช่ไหมมันจะไขว้กันอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับท่านี้มันเป็นการสวนทางกันระหว่างมือกับเท้ากับการหมุนนะครับอ่าก็คือง่ายๆก็คือเรา คอร์สเราเล่นเราคือเรียกจังหวะใช่ไหม ปกติเราก็เล่น Around the world ท่ามันเหมือนท่า Around the world เลยนะท่า Around the world จะเป็นประมาณว่าคอร์สแล้วอ้อมตัวอ้อมไหล่อ้อมไหล่ของ ของคู่ต่อสู้นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ลองไปดูที่คลิปนะ มันจะอ้อมไหล่เข้าไปนะครับ แบบนี้คือ around the world นะครับ ทีเนี้ยหยินหยางเนี่ยมันจะอยู่กับที่ไง มันจะไม่ไปถึง มันจะไม่ได้อ้อมคู่ต่อสู้นะครับ มันเป็นการคึงอยู่กับที่เพื่อที่เราจะไป step อื่นต่อไปนะครับ วิธีการง่ายๆก็เหมือนกันนะครับ เราคึงครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แนะนำให้ได้เล่น in and out นะครับ ทำจังหวะนะครับ เสร็จแล้ว in and out เห็นไหมเพื่อให้บอลเนี่ยมันหนีบเข้ามาในมือเห็นไหมให้ให้บอลมันหนีบ in and out เห็นไหมครับ แล้วหนีบไว้นะ ส่วนใครจะถนัดแบบเลี้ยงแล้วหนีบแบบนี้นะครับ เนี่ยคอร์สแล้วหนีบแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่า แต่ผมถนัดตัวผมถนัด in and out นะนะครับ ก็ สร้างจังหวะ tempo มาปึ้ง in and out นะครับ ปึ้ง จังหวะนี้เองนะครับ ให้เราเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงเนี่ยพร้อมหมุนตัวเห็นไหม เราหมุน เห็นป่ะกลับมาทางเดิม งงไหมงงไหมเอาใหม่นะ พอเราได้ in and out ปุ๊บ เราคืนบอลนะครับ เราหมุน ขานี้เป็นหลักนะขานี้เป็นหลัก เราหมุน เราก็ทิ้งบอลมาเหมือนเดิม กลับมาอยู่หน้าเดิมนะครับ ดูอีกที นะครับ แล้วก็คลึงออกมาจะ step back แล้วไปนะครับ หรือเราจะ หลอกอีกทีนึงอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เป็นท่าที่เอาไว้ spin สวยๆนะครับ เท่ๆนะครับ ลองเอาไปเล่นดูครับท่าหยินหยาง